กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับพาคุณผู้ชมเดินทางมากันที่จังหวัดอำนาจเจริญอีกครั้งนะครับ เรามาติดตามครับในเรื่องของที่เรามาทำนากัน
ใช่ครับ
นะครับที่ราชาแท็กเตอร์เป็นพื้นที่ด้านข้างนี่แหละครับเป็นที่ที่บอกว่าดินนั้น เป็นสภาพที่แหมหลายคนดูแล้วไม่น่าจะทำการเกษตรได้เลยนะครับและเช่นเคยครับเราอยู่กับนักวิชาการของเราครับพี่เอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องกบครับ
นะครับ แล้วก็ผู้ที่คอยดูแลแปลงนี้นะฮะคุณวีรพลหรือว่าคุณอุ้มสวัสดีครับ
ดูแล สวัสดีครับ
นะครับ ถามนิดนึงฮะหลังจากที่พี่เอกมาถึงครั้งนี้วันที่เราลงไปในพื้นที่มาดำกันที่เอาเป็นถาดนะ
ครับ ครับ
ระยะเวลานานแค่ไหนล่ะ
ตอนนี้นะครับก็เข้าช่วงประมาณสัก20-25 วันนะครับ เรียกว่าช่วงนี้เรียกว่าหลังจากข้าวที่เราดำเนี่ยจะเป็นช่วงที่ว่า
อืม ครับ
ถ้าจะใส่ปุ๋ยเนี่ยเรียกว่าบำรุงข้าวกำลังแตกกออยู่นะครับ เพราะว่าอย่างจะเห็นว่า
อืม
เนี่ยพอต้นข้าวไปเนี่ยนะครับ
ครับ
จะเริ่มแตกกอแล้วมีต้นข้าวต้นเล็กๆโผล่มา
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้นข้าวเนี่ยต้องการปุ๋ย
ครับ
นะครับ แล้วก็จากสารอาหารการดูแลเรื่องน้ำเนี่ย
อืม
เพื่อให้มันสามารถเนี่ยทำให้กอต้นข้าวเล็กๆเนี่ยกลายเป็นต้นข้าวต้นใหญ่ๆได้ นะครับตรงนี้ครับ
อืม ฮะ
ผลผลิตต่อไร่เนี่ยจะมากหรือน้อยคืออยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้นั่นเอง
ใช่ครับ
ลักษณะเป็นยังไงเราควรจะปรับปรุงในส่วนของอะไรบ้างตอนนี้
อย่างที่เห็นนะครับว่าดินตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ดินที่ค่อนข้างจะเรียกว่าไม่เหมาะสมกับการปลูกพืชนะครับ
อืม
เรียกว่าพอลงไปนี่นะครับ แค่เรียกว่าเอามือลงไปเนี่ยที่พี่ลงไปถอนเนี่ย
ครับ
โอ้โหดินข้างล่างแน่นมาก
อืมอืมอืม
นะครับ ถ้าเกษตรกรไม่ได้ปรับสภาพดินอยู่แล้วเนี่ยไอ้แน่นๆเนี่ยทำให้รากมันเดินได้น้อยแล้วก็รากก็จะสั้น
ครับ อืมอืม
พออย่างนี้ก็จะหาอาหารได้น้อย
อืมอืม
พอหาอาหารได้น้อยก็เหมือนก็กินสารอาหารได้น้อยก็บำรุงกอได้น้อยเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นต้องถ้าทำนาเนี่ยต้องทำให้ดินร่วนซุยนิดนึง
ครับมาถามคนที่ดูแลบ้างนะครับพี่อุ้มครับมาถึงเห็นแปลงนี้เป็นยังไงบ้างหนักใจไหม
ครับ ก็ไม่เท่าไหร่ครับ เพราะว่า
อืม
การทำมันก็คือส่วนมากผมก็จะใช้เครื่องจักรเป็นส่วนมากนะครับ
อื
อ๋อเพราะว่าอำนวยความสะดวกโดยใช้
ม
ครับ
รถของคูโบต้าอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะแล้ววิธีการดูแลยังไงบ้างครับของพี่
ก็มีการพ่นสารสกัด มันก็เห็นเขียวขึ้นนะครับ หลังจากพ่นครับก็มีการใส่ปุ๋ย
อืม อืม ครับ
ด้วยครับ
อืม
แล้วคนผ่านไปผ่านมาเนี่ยเห็นแปลงนี้เขาอุ๊ยเขา
ก็
ทักไหมครับ
ถ้า ส่วนมากคนที่ผ่านมาก็จะจอดรถดูเลย
แล้วครับ
นะครับครับ
อืม
จอดรถดูแล้วมีถามหรืออะไรบ้างไหมครับ
ก็ มีเข้ามาถามด้วยครับ
อ๋อ
นะฮะ คือตั้งแต่เรามาตอนแรกที่มาดูสังเกตแล้วก็วิเคราะห์ในส่วนของดินตั้งแต่พี่เอกเนี่ยลงมาตรวจคุณภาพของดินแล้ว
ใช่ครับ
นะฮะว่าเป็นอย่างไรพื้นที่ตรงนี้จะพัฒนาในส่วนของไหนทำอะไรต่อกันไปบ้างนะครับหลังจากตรงนี้แล้วเกษตรกรต้องทำอย่างไรหลังจากตรงนี้
ช่วงนี้ก็ต้องให้พี่อุ้มเนี่ยเตรียมให้ปุ๋ยตอนช่วงที่ข้าวแตกกอ
ครับ
นะครับเพราะอย่างที่บอกแล้วว่าผลผลิตจะมากน้อยอยู่ที่ช่วงนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ถ้าบำรุงกอให้มันสมบูรณ์นะครับ ข้าวที่แตกเป็นกอเล็กๆออกมาเนี่ยเป็นต้นข้าวที่แข็งแรงเนี่ยผลผลิตจะได้เยอะ
ครับ
นะครับช่วงนี้เราก็ต้องบำรุงเพราะว่าต้นข้าวกำลังอยากกินอาหารเต็มที่แล้ว
ครับอย่างพื้นที่แบบนี้เกษตรกรสมควรที่จะใช้ปุ๋ยอะไรของเราบ้าง
ตรงนี้นะครับหลักๆก็เป็นตัวอินทรีย์เม็ดนะครับ
อือฮึ
ตามมันเขียวแล้วก็ตัวอินทรีย์อเนกประสงค์
ครับครับ
นะครับซึ่งนี้เสริมธาตุอาหารแล้วถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ย สารสกัดชีวภาพ
ครับ
ให้ปุ๋ยกับอาหารทางใบ
อืม
อันนี้สำคัญมากเลยช่วยควบคู่กัน
ครับ
นะครับ
นะครับเอาอย่างพื้นที่ตรงนี้กะประมาณที่เราจะใช้ปริมาณประมาณเท่าไหร่ฮะ
โอ้ง่ายมากครับตรงนี้ประมาณพื้นที่เท่าไหร่นะครับพี่
2 ไร่ครับ
2ไร่นะครับ2ไร่เนี่ยก็คือใช้แค่อินทรีย์ลูกหนึ่ง
ครับ
นะครับอเนกประสงค์อีกลูกหนึ่ง2ลูกเท่านั้นเอง
แค่นี้เอง
ใช่ครับ
ถ้าเกิดดิน มีสภาพหนักหนาสาหัสแบบนี้นะก็ต้องบำรุงให้มากขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึง
ถูกต้องครับเรื่องดินเรื่องสำคัญที่สุดนะครับในการปลูกพืชเลย
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของเราในวันนี้นั่นเองแน่นอนครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่แปลงศึกษานะที่เราทำร่วมกันระหว่างราชาแทรกเตอร์แล้วก็ปุ๋ยสิบขนาดตามมดเขียวนะครับเรายังคงติดตามพื้นที่ตรงนี้ต่อไปนะฮะว่าต่อไปเนี่ยเขาจะพัฒนาต่อไปอย่างไรบ้างติดตามได้ในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 080 550 4888